เดี๋ยวพ่อสอนนะ
วันนี้ วันอังคารที่ เท่าไหร่เนาะ30 ตุลาคมพุทธศักราช 2559 นะครับ วันนี้เรามีคุณมิมี่มาด้วย <laughs> ต้องตั้งใจนะครับตั้งใจทำ ค่ายรุ่นสุดท้ายของคุณแหลมนะครับ
ย้ำหลายรอบอ่ะ
นัดมาแล้วนะครับ มา9 โมงตรงเป๊ะ เอาน้องมิมี่ก็ตั้งใจมากตั้งใจป่ะลูก พูดสิ พยักหน้าอย่างเดียวครับ คิตตี้เขาแบบเนียบ
ขาสี อย่าลืมระบายขาด้วย ย้ำหลายรอบอ่ะ
นัดมาแล้วนะครับ มา9 โมงตรงเป๊ะ เอาน้องมิมี่ก็ตั้งใจมากตั้งใจป่ะลูก พูดสิ พยักหน้าอย่างเดียวครับ คิตตี้เขาแบบเนียบ
ขาสี อย่าลืมระบายขาด้วย
โมโมทาโร่ เอ้ยโจโจโร่เพื่อนรัก เสร็จ มิมี่เลยครับนั่งดูตั้งใจมาก ส่วน พี่ๆก็ยังทำงานอยู่เงียบๆนะครับไปดูกัน เป็นไรลูกปวดฉี่ ไปฉี่สิคะ ต้องติวเข้มพี่นัทหน่อยนะครับ ปล่อย5 วันจะได้งาน5 ชิ้นกลับไปต้องสวย นะครับต้องทำให้ทุกคนประทับใจให้ได้ เด็กๆต้องเดินผ่านน้ำดำพิษสีทุกวันครับเอาเชิญไปเลยครับ
เชิญเลยเชิญระวังระวังเดิน
เราเดินข้างตึกเราครับเราจะไปทานอาหารที่เดอะไนน์นะครับ นี่ครับตึกเราอยู่นี่ตรงนี้ครับใกล้นิดเดียว ถึงแล้ว เด็กก็ไปทานข้าวที่ตลาดเสรีมาร์เก็ตเนี่ยครับข้างในก็มีฟาสต์ฟู้ด <laughs> นั่งโต๊ะเดิมเลยด้วย
ข้าวหน้าไก่
ข้าวหน้าไก่40 บาทให้ไปพอดีเลย
60ป่ะ อันนี้เดี๋ยวไป
ให้แบงค์ร้อยไปอ่ะเดี๋ยว
เสร็จไป
ให้
ไปต่อแถวเองนะอะไร นี่มากับเรามากับพี่
ปึ๊บ มีไปกับกูกันไปกับกูกันลูก
กินเลยนะคะผัดไส้กรอก
โต๊ะประจำของเราครับ เพราะเรามีพ่อมีแม่นะครับเพราะเรา มีชาวนามีข้าวให้ทานนะครับมีแม่ค้าทำอาหารให้เรานะครับต้องตั้งใจอาคิตตี้พนมมือตั้งใจลูก อาหารกลางวันวันนี้
อาหารกลางวันวันนี้
พูดตามลูกมิมี่อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
แม่มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้ ขอขอบพระคุณมากครับ เชิญรับประทานได้มิมี่ทานได้
กินเลยลูกกินเลย มาใกล้ๆหน่อยไม่หกไหมเนี่ยกินดีๆลูกเอามาใกล้ๆตัว
โอ้โหอร่อยอร่อยกันใหญ่
หายร้อนแล้วมั้ง
ทำมันล่มเลยอะ
เนี่ยก้อนใหญ่เลยใช้มือก็ได้ลูกใช้มือ นะครับไม่งั้นเดี๋ยวหกแน่เพราะเราล้างมือมาแล้ว
ไหม มันยึดไหม
ไม่ติดต้องใช้กาวด้วย
แบ่งให้นี้ก่อน
โอ้เกาคงเหมือนคนเหรอ
เริ่มเตรียมจะทำงานประดิษฐ์กันนะครับ
กาวเดี๋ยวครูจะแบ่ง
ก็ตั้ง
คิตตี้หยิบขันสีเขียวมาลูก
เด็กๆตั้งใจเพราะงานประดิษฐ์นี่สนุกมาก ต้องใช้เวลาในการทำงานนะครับ
มา
ถ้าใครทำอ่ะ
เราจะได้คนละถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีกาวเดี๋ยวครูจะใส่กาวให้
ขอช่วยเดียว
ฟังก่อนนะเวลาทำอ่ะ เดี๋ยวเราก่อนเอากาวใส่นี้ก่อน
ไม่
มือคลุกคลุกให้ทั่ว
เอ้ย
ขยำขยำ
เอาจริงอ่ะ
ขยำก่อน
โอ้โหเอาจริง
อ่ะ
เดี๋ยวล้างมือได้ลูกนะครับทุกอย่าง
แล้วถ้ามันแข็งมันจะ
มันไม่แข็งครับ
อ๋อ
ขยำ
ขยำให้ทั่ว
เรากำลังทำดินนะทำดินด้วยกระดาษ
ขยำให้เนื้อให้กาวมันเข้าไปในเนื้อกระดาษให้ทั่ว
พอแล้ว
มือเลย
ขยำอีกขยำอีกโอเคแล้วใช่ไหมนี่เดี๋ยวครูจะสอน
เด็กๆกำลัง ทานอาหารว่างนะครับเป็นขนมปังราดนม แล้วก็ดูการ์ตูนเรื่องที่ดีที่สุดของโลกนะครับ นั่นคือเรื่องโตโตโร่ การ์ตูนของจิบินะครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็ ถ้ามีโอกาสก็ไปหาซื้อนะครับ มีเป็นชุดเลยนะการ์ตูนจะดีมาก สวยแล้วก็สอนเรื่องราวดีๆให้กับเด็กๆนะครับ เดี๋ยวตั้งใจดูดีมาก อร่อยด้วย